สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยมันวันศุกร์นะครับจากเวทีมวยนานาชาติรังสิตถ่ายทอดสดช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับคู่แรกนั้นก็จะเป็นพลายทองคำศิษย์ไทยแลนด์พบกับทางด้านเพชรอีสาน ปอสถานเมืองพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์นะครับคู่ที่สองจะเป็นบั้งไฟโก้ทรายมนสนุกเกอร์ วันนี้ตอบหนักให้คู่ชกสองปอนด์นะครับต่อมาให้กับเพชรพอใจบ้านทุ่งเขาหลวงพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อย ต่อหนึ่งร้อยสองปอนด์ คู่ที่สามก็จะเป็นจิ๊กซอร์นายกสร้อยเวียงยองลำพูน พบกับทางด้านมาลัยทองนุ้ยสีมุมเมือง พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเอ็ดต่อหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ และคู่เอกของรายการนี้ก็จะเป็นเพชรนำโชคสจโต้งปราจีน พบกับทางด้านเสาโตอชริยะพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับนี่คือคู่มวยในวันนี้ต่อไปมาดูราคาเรทนะครับ ราคาเรทนั้นคู่แรก มาลัยทองเป็นต่อเพชรอีสานในราคา สิบเอ็ดแปด นะครับ มา ราคาเรทนะครับคู่แรกนั้นพลายทองคำนะเป็นต่อเพชรอีสาน ในราคา สิบเอ็ดแปด บังไฟโก้กับเพชรพอใจบังไฟโก้ต่อหนักสองปอนด์ วันนี้เรทเปิดมาให้เป็นต่อเจ็ดสี่นะครับจิ๊กซอกับมาลัยทองจิ๊กซอเป็นต่ออยู่ที่สามสองไหลไปห้าสาม เพชรนำโชคเสาโต เพชรนำโชคเป็นต่อสามสองนะครับต่อไปมาดูมวยรักมาชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้น มาดูคู่แรกรายการนะพลายทองคำศิษย์ไทยแลนด์ประเภทนอกได้ในดีเขาในแข็งแกร่งแต่ว่ากระดูกยังไม่เท่าไหร่นะครับส่วนเพชรอีสานนี่ หลานชายของสถานเมืองเล็กนะครับเตะต่อยรุนแรงหนักแรงทุกลูก ประเภทนอกได้ในดีวันนี้เรทเปิดมาเป็นรองวันนี้หน้ารองครับรองมาที่เพชรอีสานปอสถานเมือง คู่ที่สองกับบังไฟโก้สายมุนสนุกเกอร์นะครับจากมุกดาหารตัวนี้เตะต่อยหนักแรงเขาในเหนียวหนึบโดยเฉพาะลูกศอกคมกริบส่วนเพชรพอใจนี้แชมป์ภาคอีสานเลยนะครับ ซ้อมอยู่ที่ร้อยเอ็ดเพชรพอใจนี่หนักแรงทุกลูกเช่นเดียวกันแต่ว่าโดนไม่ค่อยได้วันนี้ ทางด้านบั้งไฟโก้เป็นต่อต่อให้สองปอนด์ น่าติดตามครับ เข่าในแหลมแทงลึกแทงแรงศอกคมกริบลุ้นได้ถึงนับน็อกเป็นทีเด็ดในรายการครับบั้งไฟโก้สายมุนสนุกเกอร์หรือเจ้าบังไฟโก้ช่างนนท์ศรีสะเกษนะครับ คู่ที่สามครับจิ๊กซอร์นายกสร้อยเวียงยองลำพูนตัวนี้เตะขาจะมารุนแรงเสียเปรียบรูปร่างมาเลยทองประเภทเข่าในแข็งแกร่งเดินจับเดินตี ได้ใหญ่โดยได้น้ำหนักปอนด์หนึ่งแต่ว่าจิ๊กซอร์เป็นต่อประมาณสามสอง วันนี้ผมชอบไปที่จิ๊กซอร์นะครับเตะขาจะมารุนแรงกระดูกดีวันนี้ลุ้นน้ำนอกได้ด้วยน่าติดตามครับคู่เอกรายการวันนี้เพชรนำโชคสจโต้งปราจีนเตะขาต่อยหมัดรุนแรงเดินบู๊สู้ทรหดเจอกับเสาโทอัจฉริยะประเภทตัวนี้สู้จริงร้ายมาก แต่ว่าเสาโทนั้นไม่กลัวมวยหมัด อย่างเช่นกุมารดอยก็เจอมาแล้ว เจอกันมาหลายรอบยังสู้ได้ ถ้าเปรียบเทียบถึงเพชรนำโชคกุมารดอยผมมองว่ากุมารดอยดีกว่าค่อนข้างเยอะ วันนี้เรทเปิดมาเพชรนำโชคเป็นต่ออยู่ สามสอง น่าติดตามครับ น่าลงทุนรองไปที่เสาโทอจริยะวันนี้กระดูกดีกว่าน่าจะเอาอยู่ สรุปเมื่อรักไม่ชอบวันนี้คู่แรกนั้นชอบไปที่เพชรอีสาน อสถานเมืองหนักแรงทุกลูกน่าลงทุนรอง คู่ที่สองเป็นเด็ดในรายการครับบั้งไฟโก้ไซมุนสนุกเกอร์ เขาในแข็งแกร่งสอบคมกริบลุ้นได้ถึงนับน็อกต่อสองปอนด์ไม่มีปัญหาครับวันนี้เป็นทีเด็ดในรายการ คู่ที่สามจิ๊กซอว์ตัวเล็กแต่ประเภทจิ๋วแต่แจ๋วเตะขาต่อมาทุนแรงมั่นคงกว่าน่าติดตามคู่เอกวันนี้ชอบไปที่เสาโทอจริยะไม่กลัวมวยประเภทนี้เรทเปิดมาเป็นรองด้วยกระดูกดีกว่าน่าจะเอาตัวรอดได้ รองไปที่เสาโทอจริยะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ